ช่วงของ พระ ที่ท่านกำลัง รับบาตร เสร็จแล้วก็พิจารณาอาหาร นี่ก็เป็น กิจ ที่ควรทำเรียกว่า กรณียกิจ แต่ถ้ากิจที่ไม่ควรทำก็อยู่ตรงกันข้าม ก็อย่าไปทำ นั้นเราก็ทำในสิ่งที่ควรทำ แล้วก็จะเจริญ อยู่อย่างไม่มี ปัญหาสบายสบาย จริงๆถ้าอยู่เป็นนี่ก็เย็นได้ แต่ถ้าอยู่ไม่เป็นแล้วก็ มันจะร้อน และรู้สึกว่าปัญหาก็จะเข้ามา มัน สำคัญเนาะ ญาติโยมลองตั้งข้อสังเกตที่เขาว่าจัดฮวงจุ้ย ถ้าฮวงจุ้ยดี ก็สิ่งดีจะเข้ามาแม้แต่ทรัพย์สินเงินทองก็จะเข้ามา หรือคนอยู่ก็จะไม่เจ็บป่วยไข้อะไร ในความเชื่อถือกัน จึงมีสินแสดูฮวงจุ้ย จัดฮวงจุ้ย แต่พระพุทธเจ้าของเรานี้ ไม่ธรรมดา จัด ระเบียบชีวิต ให้ดีขึ้นเลย แบบเนื้อๆเลย แบบ จัดฮวงจุ้ยตั้งแต่ว่า เรา ปฏิบัติตัวอย่างไง เรานุ่งห่มอย่างไง เราขบฉันอย่างไง เราทำอาชีพอย่างไร เป็นการจัดระเบียบ ให้ฮวงจุ้ยตัวเองดีเลย เหมือนคำว่าศีล ก็เป็นฮวงจุ้ยนะ ให้ดูแล้ว มีชีวิตที่น่าอยู่เนาะ สงบ ไม่เบียดเบียนกันเนาะ คำพูดก็งาม เห็นไหมพระพุทธเจ้าเรา มีคำว่าอาทิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณัง ปริโยสานกัลยาณัง คือพระพุทธเจ้าเราเนี่ย มีความไพเราะเวลาจะกล่าวอะไรตั้งแต่เบื้องต้น ท่ามกลางแล้วก็ที่สุด นี่สำคัญนะ พระจรูนลดเสียงข้างนอกอีก มันสะท้อนเข้ามา ไม่ว่าพระพุทธเจ้าเราจะกล่าวอะไรขึ้นมา คือเบื้องต้นก็ฟังแล้วโอ้ ช่างมีสาระ มีประโยชน์มาก และคำพูดนั้น ชวนฟัง ชวนฟัง มีสาระชวนฟัง ไพเราะเบื้องต้น ในท่ามกลางอีก ฟังแล้วก็มี อริยมรรคอริยผล ให้เราได้น้อมตาม ได้แก่นสาระในท่ามกลาง และในปริโยสารท้ายที่สุด พระพุทธเจ้า กล่าวให้เห็นว่า มรรคผล ปฏิบัติแล้ว ก็จะสำลิดผลได้ไม่ว่าใคร